สวัสดีครับ ตอนนี้กับ
นะครับ
Channel GOGAI ไปให้ได้แล้วนะฮะ ตอนแรกเราทำคลิปไปที่
อีต่องครับเมื่อวานด้วยความที่เราเดินตลาดเนาะก็ถามเขาว่าอีต่องเปิดให้เที่ยวหรือเปล่าเขาก็เลยบอกว่า
ใช่
อีต่องคนติดโควิดเยอะมาก
ใช่ แล้วก็ปิดไปนานแล้วตอนนี้ยังไม่มี
ก็ใช่ ทีท่าว่าจะเปิดเลย
ใช่ เราก็เลยเปลี่ยนแผนก็คือไปที่
ไปที่
เฮ้ย ก่อนจะเปลี่ยนแผนต้องบอกนี้ก่อนเว้ย คือเราอ่ะจะตั้งใจจะไปที่ไซโยก แล้วคราวนี้เนี่ยเหมือนงบเราอ่ะมันไม่พอ
ใช่ ที่จริงอ่ะถ้าตามแผนแรกคือจะไปที่ Sweet Home Floating House ซึ่งเป็นโฮมสเตย์กลางน้ำแต่ว่าเมื่อวานด้วยความที่เราโทรไปหาแล้วและเต็มครับ
อ๋อ เออ
วันนี้ก็เลยนั่งหากันแล้วก็ได้ที่ที่หนึ่งซึ่งผมว่ามันโอเคและราคาถูกมากสวย
เออ เออ จะใช้คำว่าฟุกก็ได้นะ
ฟลุกเรียกว่าดวงดีอ่ะมากับดวงจริงทริปแล้วเราพาไปที่
นะ คือใช่
First Love ในเครือของ
เอ้ย มาแล้ว
แพกิ่งไผ่ครับ
เออ ใช่ครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะว่าเป็นยังไง แต่คิดว่าน่าจะชิล
ใช่
เดี๋ยวไปถึงแล้วเราบอกเนาะ ยังไงเจอกัน เดี๋ยวระหว่างทางหมูจะอินเสิร์ตไปเรื่อยๆแล้วกันครับ
ได้ครับ
ไปเจอกัน เฮ้ย ทรงนี้ก็เท่ดีนะแต่งตัว ขึ้นเขาครับทุกคน เฮ้ย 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 เอาไป ไปไป ไปไปโอ้ยสู้เขาสู้เขา นะครับทุกคนก่อนถึงที่พักพอดีว่าผมมาเจอตลาดนัดที่แบบวิวที่สวยที่สุดในโลกพูดได้เลยว่าวิวที่สวยที่สุดในโลก นี่ เห็นปะ ข้างหลังมันภูเขานี่เป็นตลาดนัด ไปเดี๋ยวไปเดินกัน ชอบเลยดู
ไม่ยังไม่เสร็จ
ยังอ่ะเดี๋ยวค่ะเฮ้ยกุญแจรถกูอยู่ไหนวะเนี่ยอยู่ที่รถวะ กูดูนะ อ๋ออยู่นี่
อ๋อ
อยู่นะ
ไม่มีตังค์นะ
เยอะ
ชิ้นหมูสวย
โอ้ทุกคนทานไก่ละ น้ำพริกโคตรอร่อย พอตุนเคี้ยวไปอ่ะมันจะเป็นแบบเป็นเมือกเมือก
ใช่
ทุกคนครับบอกนะอร่อยมากอร่อยมากจริงๆน้ำพริกโคตรอร่อย
ตาลม่วงเบาพุทราม่วงแค่อิ่มมะขาม
เอาอันนี้ดีกว่าครับเอาชุดหนึ่งครับ
นี่เกลือลาวหรือกะปิดิปนไหม
คนครับ ได้แล้วอันนี้เอ็นนะครับ
เอ็นหมูครับอันนี้เอ็นเนื้ออันนี้ของทั่วไป
อ๋อไม้ละเท่าไหร่ครับ
5 บาททุกอย่างครับ
5 บาทนะครับเอานี้ไม้หนึ่ง
กรอบครับ
หนังกรอบครับไม้หนึ่งเนื้อไม้หนึ่ง
เอ็นเนื้อครับอันนี้ชีสครับ
ชีสเหรอฮะ เฮ้ยเอาหมูล้วนดีกว่าใส่น้ำจิ้มเลยครับ
ครับผม
เรามากินกันกับของที่ซื้อไปได้มาอุ้ยเหี้ยร้อนมีลูกชิ้นแล้วก็เฉาก๊วยชากังลาว จากตลาดนัดทั้งหมดนี้หมดไปไม่ถึง100แล้วก็ตุนได้หมูทอดมา
ด้วย
มีไก่ทอดด้วย
หมูทอดหนึ่ง6 ไม้
ไก่ทอดเป็นไงเด็ดนะ
ลองดูมันเป็นไม่ใช่ซอสอ่ะอร่อยดิ
ลองจากกินของคนอื่นที่ไม่ใช่ของตัวเองนะฮะ
น้ำจิ้มเขาอร่อย
อ๋อ
โอเค
โอเค ทุกคน หมูนี่อร่อยนี่100เหรอมึงซื้อได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่มี60 50 บาทเอง
เอาละหมูทอด
เอ้ยเหลือ25 บาท
3 ไม้ 20ใช่ไหม3 ไม้ 20ฮะอร่อย หอม กรอบ นุ่ม กรอบ อร่อย เนี่ย ลูกชิ้นแท้ครับ ทั่วไป อร่อยเลย ลูกชิ้นหมูแท้เขาบอกไม่แป้ง อร่อยชีส หนังกรอบ เนื้อ เป็นเนื้อ อร่อย อันนี้ น่าอร่อย ชากลางลาว ชื่นใจ ตรงนี้ ห่างกับที่พักให้มันไปเกลือเฮ
ในแหม่มบอก5 ทีผมไม่เคยไปนั่น
ไม่สูง ที่พักแล้วนะครับกำลังเดินลงไปโอ้โหดูน้ำดิ ใสปิ้งแหละ น้ำมันลงอึ๊บ ใสปิ้งเลย ตรงนี้น่าจะเป็นโซนของร้านอาหารโรงแรมชื่อลาฟเฟิร์สลาฟอรีสอร์ทอะ เนี่ย คือ
1,300ห้องน้ำอย่างใหญ่
คืน 1,300 อะ ไฟมีแค่นี้เหรอวะ
แค่นี้ครับให้นะ
ไปด้วยห้องน้ำ โอ้ห้องน้ำเฟี้ยว
แต่ไม่มี
ใหญ่เลย นี่เราโผล่ไปด้านหลังได้ ไว้ตากเสื้อผ้า ทุกคนเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนชุดก่อนเล่นน้ำดีกว่าแก้ร้อนซะหน่อย เรียบร้อยครับเปลี่ยนชุด ตอนนี้เดี๋ยว พายเรือแคนู เล่นก่อน แล้วค่อยลงเล่นน้ำ อู้น้ำเย็นเจี๊ยบเลยว่ะ เอ็ม พี่อยากไปดูตรงนู้นว่ะ เฮ้ทุกคน ไม่ปล่อยครับ ชิลจัดเลยว่ะ เขาบอกว่าถ้าสมมติว่าน้ำขึ้นอ่ะมันจะขึ้นไปถึงนู่นเลยนะ
เหรอ
ริมนู้นอ่ะเขาบอกโหน้ำน่ากลัวมาก เอาจริงๆมั้ยกูเป็นคนไม่ชอบน้ำแบบเนี้ยเท่าไหร่
กลัวจระเข้
กลัวอย่างเดียวเลยอ๋อมันจะโดนหินว่ะ ล้างไม่ทันนะโหทุกคนน้ำใสมากเลยฮะ ดูดิ น้ำโคตรใส เดี๋ยว ดูดิ ตอนนี้เนี่ยที่พักไม่มีคนเลยนะแต่ว่าก่อนหน้านี้เขาบอกว่าคนเต็ม ซึ่ง มันเป็นโชคดี
ก่อนหน้านี้คนเต็มครับ
ของเรา
ตอนสวยจะตาย
เฮ้ยแต่พูดถึงว่าวันนี้เราแม่งขี่ รถจากสังขะกลับมานี่ไม่นานเนาะ
ไม่นาน
แป๊บเดียวนะ
2 ครึ่ง
เฮ้ย น้ำตื้นนี่หว่าตรงเนี้ยนี่มันตื้นแค่ไหนวะเนี่ย เราไม้แทงเข้าไปถึงวะ วะ เหมือนมึงพายไม่ไปเลยเนาะ
ไปนะ
จริงเหรอ กลับเรือไหม ว่าน้ำมันเริ่มแรงแล้ว
สู้ครับ
มึงจะสู้ไปไหนวะไม่อ่ะกูว่าน้ำมันแรงไง
สู้เหรอ เหตุที่ยาวเลยนะ
โอ้โห มันจะไม่เลยที่พัก
ไปเลย
โหทุกคนดูดิ โคตรชิล
ก็แบบว่า
โคตรสวย โอเคครับทุกคนเดี๋ยวกลับที่พักก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปโดดน้ำเล่นกันตรงนู้นโอเคไป นี่ดูดิ โหตรงนี้โคตรชิล ชิลมาก วันตอนนี้คืออากาศมันเย็นๆหน่อยๆนะมันไม่อบแล้ว แล้วมีลมมาเรื่อยๆเมื่อกี้คือถามพี่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขื่อนเนี่ยเขาจะปล่อยน้ำประมาณสัก 5-6 โมงแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเขาปล่อยน้ำเขาบอกว่าให้สังเกตว่ามันจะมีพวก ขอนไม้ครับขอนไม้กิ่งไม้ใบไม้มัน จะมากับน้ำอันนั้นนะครับคือ เขาปล่อยน้ำจากเขื่อนแล้วคือน้ำจะเชี่ยวมากนั้นอันตรายทางที่พักเนี่ยเขาจะไม่ให้เล่นเลยนะ โอเคยังไงผมขอไปเล่นน้ำต่อแล้วกันนะครับหากชอบก็กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะต้อง GO GAI ไปให้ได้ขอบคุณมากครับบ๊ายบาย โอ้ อ๋อเย็นมาก